อารัตยังไงพ่อเชียร์ดิโอมันเต้เคารพหงส์แต่ยันไลป์ซิกคือทีมในฝันนะ สุดจริงซาร่ายกย่องดึกแข้งลิเวอร์พูลเก่งสุดในโลกใบนี้ อะไรไงสล็อตอัปเดตอาการของเอนโดลุ้นคืนสนามในช่วงปลายซีซั่น สล็อตปลื้มฟอร์มหงส์ชี้เกมทุบไบรตันทำให้นึกถึงฤดูกาลแชมป์
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว จานทิโอมองเต้ปีกดาวรุ่งชาวไอวอรี่โคสต์ได้ออกมาตอบกระแสข่าวที่ว่าลิเวอร์พูลคือสโมสรในฝันหลังจากที่มีการรายงานข่าวว่าทั้งหงส์แดงลิเวอร์พูลและก็บาเยิร์นมิวนิกกำลังจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ดาวเตะวัย 19 ปีรายนี้กลายมาเป็นหนึ่งในตัวริมเส้นที่น่าจับตามองที่สุดในเวลานี้หลังแจ้งเกิดเต็มตัวกับแอร์แบร์ไลป์ซิกในฤดูกาลนี้โดยมีการรายงานข่าวว่าต้นสังกัดตั้งค่าตัวไว้ทะลุกว่า 100 ล้านปอนด์เลยทีเดียวหนึ่งในทีมที่มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลที่กำลังมองหาปีกซ้ายคนใหม่หลังจากที่ขายหลุยส์ ดิอาซให้กับบาเยิร์นมิวนิกเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ยังหาตัวแทนไม่ได้ลงตัวในครั้งนี้แถมยังต้องเผื่อใจกรณีที่ Mohamed Salah อาจจะอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้โดยชื่อของแอนโทนีการาดอนเองนั้นก็จากทางด้านของฝั่งนิวคาสเซิลเขาถูกพูดถึงเช่นกันโดยทีมของอาร์เน่ สล็อตมีแนวโน้มที่จะเสริมแนวรุกริมเส้นเป็นลำดับแรกในช่วงปิดซีซั่นอย่างไรก็ตามมีการรายงานข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลคือทีมโปรดของดิโอมอนเต้แต่เจ้าตัวนั้นออกมาชี้แจงแล้วชัดเจนว่าไม่ใช่อย่างที่พูดกันหลายคนพูดเหมือนมันเป็นสโมสรในฝันของผมแต่ตามจริงแล้วมันคือทีมโปรดของผมของพ่อผมซะมากกว่าพ่อผมอยากจะให้ผมเนี่ยไปเล่นที่นั่นสักวันหนึ่ง เพราะเขาชอบบรรยากาศในสนามแอนฟิลด์เป็นอย่างมากเขาชื่นชอบสตีเวนเจอราร์ดที่สุดเลยแต่ตอนนั้นผมยังเด็กเกินไปที่จะได้ดูเขาเล่นเราไม่มี ทีวีที่บ้านอยู่นานเลยด้วยซ้ำไปในครั้งนี้ผมเคารพลิเวอร์พูลมากเลยนะแต่ว่าตอนนี้สโมสรในฝันของผมก็คือไลป์ซิก ส่วนกระแสข่าวกับบาเยิร์นเจ้าตัวก็ยอมรับนะว่ารู้สึกดีที่มีข่าวกับทีมระดับนั้นแต่ว่ายืนยันว่าทุกอย่างยังคงเป็นแค่ข่าวลือมันก็รู้สึกดีเวลาที่มีข่าวแบบนั้นจริงแต่ผมยังคงไม่ได้คุยกับใครเลยจากบาเยิร์นมิวนิกเลยตอนนี้ยังคงไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมผมมีความสุขดีกับไลป์ซิกและก็อยากจะโฟกัสที่นี่เต็มที่ผลงานดิโอมองเต้ซีซั่นนี้ถือว่าไม่ธรรมดายิงไปแล้วมากถึง7ประตูกับอีก4แอสซิสต์ในศึกบุนเดสลีกาที่สำคัญคือเขาเลี้ยงผ่านคู่แข่งสำเร็จมากถึง68 ครั้งมากที่สุดในลีกสูงสุดเยอรมนีณตอนนี้ Mohamed Salah ออกมายกย่องเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลหนึ่งรายว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่เรียกว่าดีสุดในโลกซึ่ง Mohamed Salah ปีกทีมชาติอียิปต์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลออกมาชื่นชมโดมินิค โซบอสไลกองกลางเพื่อนร่วมทีมว่ากลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่เรียกว่าดีสุดในโลกในครั้งนี้ไปแล้ว ทั้งซาลาห์และก็โซโวเองมีส่วนสำคัญในการช่วยให้ลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์เอาชนะไบรตันไปได้ 3-0 ผ่านเข้าไปสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายศึก FA คัพในครั้งนี้ได้สำเร็จเมื่อเธอคืนที่ผ่านมาซึ่งหลังจากที่จบเกมซาลาห์ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะฮะถึงความการยิงจุดโทษที่เกิดขึ้นของตนเองในเกมนี้พร้อมพูดถึงโซบ็อกสไลด์ในครั้งนี้เป็นพิเศษบอกว่า ซาลาห์เองกล่าวบอกว่าแน่นอนว่ามันกดดันในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะแต่ผมเองนั้นก็ มีความสุขกับชัยชนะในวันนี้โดยนี่คือชัยชนะที่สำคัญมากสำหรับเราในเวลานี้ และจะทำให้เรานั้นมั่นใจมากยิ่งขึ้นสำหรับเกมต่างๆที่กำลังจะมาถึงเมื่อถูกถามว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ FA คัพได้หรือไม่ซาลาห์ตอบว่าผมคิดว่าการคว้าแชมป์ของเรานั้นขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นของโดมินิก โซบอสไลเราพึ่งพาเขาเยอะมากในฤดูกาลนี้ปัจจุบันเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกซาลาห์ปิดท้ายการสัมภาษณ์ด้วยการเน้นย้ำถึงความสำคัญของการรักษาผลงานที่ยอดเยี่ยมของทีมเอาไว้ว่าผมหวังว่ามันจะดำเนินการต่อไปแบบนี้มันจะเป็นผลดีต่อทุกคนการคว้าแชมป์เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมและผมหวังว่าเรานั้นจะทำได้อีกครั้ง อาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลเปิดเผยบอกว่าวาตารุเอนโดกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นยังคงมีโอกาสจะกลับมาลงเล่นได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้แต่แม้ว่าต้องพึ่งพักรักษาอาการบาดเจ็บข้อเท้าไปอีกระยะมิดฟิลด์แดนประดิบได้รับอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าจากเกมที่บุกชนะซันเดอร์แลนด์เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยหลังเกม FA คัพที่หงแดงลิเวอร์พูลเอาชนะไบรตันสล็อตก็ได้อัปเดตอาการลูกทีมในครั้งนี้สล็อตได้กล่าวบอกว่ายังคงมีโอกาสอย่างแน่นอนแต่เขาจะต้องพักไปสักระยะหนึ่งเรายังคงไม่สามารถจะบอกชัดเจนว่าจะนานมากน้อยแค่ไหนอาการบาดเจ็บแต่ละแบบแตกต่างกันบางครั้งเราวินิจฉัยได้ทันทีบางครั้งต้องใช้เวลาอีก 2-3 วันเพื่อจะดูพัฒนาการซึ่งกรณีของวาตะเนี่ยเป็นแบบหลังนายใหญ่ชาวดัชยืนยันเพิ่มเติมในครั้งนี้อีกนะว่าเขาจะไม่อยู่ในทีมสัปดาห์หน้าและก็จะไม่อยู่ในทีมในช่วงเดือนหน้าด้วยแต่เราหวังว่าช่วงท้ายฤดูกาลเขาจะมีโอกาสกลับมาอยู่กับเราอีกครั้งทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับอาการในอีกไม่กี่วันข้างหน้าว่าจะออกมาในครั้งนี้เป็นเช่นไรกันนะ อะไรยังไงเมื่ออาร์เน่ สล็อตนายใหญ่ลิเวอร์พูลแสดงความพึงพอใจอย่างยิ่งกับฟอร์มการเล่นของลูกทีมที่หลังจากที่พาทีมเปิดสนามแอนฟิลด์ถล่มไบรตันไป 3-0 ผ่านเข้าไปสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายศึก FA คัพได้สำเร็จเมื่อคืนที่ผ่านมาพร้อมชี้ว่าผลงานนัดนี้ทำให้นึกถึงมาตรฐานตอนคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกทันทีนายใหญ่ชาวดัชได้กล่าวหลังเกมบอกว่าชัยชนะในวันนี้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเรานั้นยังคงอยู่ในระดับเดียวกับฤดูกาลที่เราคว้าแชมป์ลีกเรามีระเบียบวินัยและก็ความพร้อมแบบนั้นและนี่คือเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้เล่นของเราหลายๆนัดในฤดูกาลนี้เราเองไม่สามารถจะกดดันคู่ต่อสู้ได้เนื่องจากว่าสไตล์การเล่นของทีมอื่นแต่ในวันนี้เราเจอกับทีมที่เล่นในลักษณะที่คล้ายกับเรา คือพยายามที่จะสร้างเกมจากแดนหลัง และทั้งสองทีมต่างก็เพรสได้สูงขึ้น ซึ่งทำให้เรานั้นแสดงความสามารถของเรานั้นออกมาได้ดีขึ้น พร้อมกันนั้นสล็อตยังกล่าวถึงภาพรวมของเกมยุคใหม่บอกว่า ฟุตบอลอังกฤษสมัยใหม่ไม่ได้พึ่งพาการสร้างเกมจากแดนหลัง เพียงแค่อย่างเดียว แต่ยังคงเน้นสไตล์การเล่นแบบไดเรกและก็ลูกตั้งเตะด้วย แต่ในวันนี้เราเองแสดงให้เห็นได้ว่าเรานั้นสามารถรับมือกับทีมที่ต้องการจะลงเล่นในแดนหลังได้ สไตล์การเล่นของคู่แข่งเปลี่ยนไปมากในฤดูกาลนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเผชิญหน้ากับพวกเขา แต่ผลงานของทีมของเราในวันนี้ สะท้อนให้เห็นแล้วว่าเรานั้นยังคงเหมือนกับฤดูกาลที่แล้ว ส่วนการพูดถึง Mohamed Salah นายใหญ่ของแดนลิเวอร์พูลได้กล่าวชื่นชมในครั้งนี้บอกว่า เขาไม่เพียงแต่ทำประตูได้เท่านั้น แต่ยังแอสซิสต์ด้วยเท้าขวาของเขาอีกด้วย นั่นอาจจะเป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับเขา ผมไม่แน่ใจนะ แต่ก้าวต่อไปคือการทำประตูด้วยเท้าขวา ผมคิดว่ามันดีที่ได้เห็นเขาทำประตูได้อีกครั้ง แต่เขายังคงมีอิทธิพลในการแอสซิสต์ในไม่กี่นัดถัดมา สิ่งที่ผมเห็นและก็เป็นเรื่องบวกอย่างมากสำหรับทีมก็คือ เขายังทำอะไรได้มากมายโดยที่ไม่มีบอล และนั่นคือสิ่งที่เขาทำได้ในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซันเดอร์แลนด์และก็ในค่ำคืนนี้ เดอะเขาเองอดีตดาวเตะลิเวอร์พูลนะผมก็ยอมรับเป็นได้ว่าไม่ชอบบราฮิมสเตอร์ลิงสักเท่าไหร่นัก แต่ก็หวังว่าตัวรุกรายนี้จะกลับมาฟื้นฟอร์มเก่งได้อีกครั้ง ที่เฟเยนูร์ดภายใต้การคุมทีมของโรบินฟานเพอร์ซี โดยสเตอร์ลิงย้ายไปร่วมทีมเฟเยนูร์ดด้วยสัญญาระยะสั้นจนถึงสิ้นสุดฤดูกาลในช่วงเดือนมกราคม หลังจากที่ตกลงยกเลิกสัญญากับเชลซี โดยล่าสุดนั้นมีภาพของสเตอร์ลิงนั่งชมเกมจากบนอัฒจันทร์ขณะที่เฟเยนูร์ดเองเอาชนะอาแจ็คที่กำลังฟอร์มตก 1-0 ทำให้พวกเขายังคงมี 3 แต้มนำหน้าอาแจ็คทีมอันดับ 3 ในตารางเอเดดิวิชีลีกโดยตามการรายงานข่าวของทอล์กสปอร์ตระบุเลยนะว่านักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ยังคงรอใบอนุญาตทำงาน ซึ่งหมายความว่าในขณะนี้เขาไม่สามารถจะฝึกซ้อมหรือลงเล่นกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ได้หนึ่งในผู้เล่นที่มีประสบการณ์อย่างมากกับเฟเยนูร์ดก็คือเคาชซึ่งเคยเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ถึง 2 ช่วงเวลาทั้งก่อนและก็หลังช่วงเวลา 6 ปีที่เขาเล่นให้กับลิเวอร์พูลทีมยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกในช่วงเมอร์ซี่ไซด์เมื่อถูกถามว่าเขายังคงจำอะไรได้บ้างไหมจากช่วงเวลาที่เล่นกับเซอร์ริงที่ลิเวอร์พูลเขาก็บอกว่าเมื่อไหร่เพราะว่าเขาเลือกเล่นและก็เลือกย้ายไปอยู่กับคู่แข่งตัวฉกาจก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปอย่างรวดเร็วแต่ราฮีมสเตอร์ลิงนั้นแน่นอนว่าถือเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมในวงการฟุตบอลอังกฤษมีสถิติที่น่าทึ่งเมื่อถูกถามว่าเขาประหลาดใจกับการย้ายทีมของสเตอร์ลิงไปรอตเทอร์ดัมในช่วงเดือนมกราคมหรือไม่ ทางด้านของคุณได้ตอบว่าไม่เลยเพราะในโลกของฟุตบอลคุณต้องคาดหวังทุกอย่างแม้แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดด้วยมันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับเฟเยนูร์ดที่ได้ผู้เล่นระดับนี้มาเล่นในเนเธอร์แลนด์เราเห็นแบบนั้นกับจอร์แดน เฮนเดอร์สันที่อาแจ็คคู่แข่งของเราแล้วแม้ว่าก่อนหน้านี้เดอะเคาชจะกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าไม่ชอบสเตอร์ลิงแต่เขาก็หวังว่าอดีตเพื่อนร่วมทีมจะกลับมาโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดในเนเธอร์แลนด์ในครั้งนี้นั่นเองนะและข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ได้มาฟังกันครับ